สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันที่เซียร์รังสิตนะครับกับสนาม BB Gun ชื่อว่า Speed Mill Arena นะครับผมครั้งแรกที่ผมมาต้องอ่านหน่อย <laughs> วันนี้เราจะมาเล่น BB Gun กันนะครับผมกับห้างนี้นะครับผมเป็นสนาม BB Gun แบบ เหนื่อย ห้องแอร์ครับผมเย็นโคตรๆนี่เขามีร้านขายอุปกรณ์ครบนะครับผมส่วนอันนี้ มีตู้เต่าบินครับกับน้องเฮงครับน้องเฮงกับตู้เต่าบินนี่คืออยู่คู่กันตลอดไปนะครับผม นะฮะมากินเมนูอะไรน้องน้องเฮง
กินชาไทยนมเย็นครับ
กินทุกรอบเลยนะ
ครับผม
นะฮะ
กินให้เป็นเบาหวาน
จริงๆให้เป็นเบาหวาน <laughs> เราจะไปดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะสนุกกันขนาดไหนนะครับ อันนี้น้องม่อนนะครับผมพาน้องม่อนมาสนามครั้งแรกนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ม่อนก็ไปดำน้ำนะครับวันนี้มาเล่นยิงปืนนะครับอันนี้ปืนอะไรม่อน
จีสามหกครับ
อ่านี่พี่บอมครับคนพาทุกคนมานะครับ มีของโชว์พี่บอมมีของโชว์ อ่า
วันนี้เล่น
หรือหรือหรือ
กระบอกเดียวรู้เรื่อง
มันคือ
เครื่องยิงระเบิด เราจะไปจ่อยิงกันนะครับ
เครื่องยิงระเบิดเลยนะครับผม
เบาๆอันนี้ลูกนี้ไม่แรงครับยิงได้ห้าเมตรไม่เกิน
มันคือเหมือน เอ็น เจ็ดสิบเก้า ป่ะใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวรอดูรีวิวครับ
โอ้โอเคมาดูกันนะครับเอ้นี่เอาน้องมายำป่ะเนี่ย
มาแจกวันนี้ผมมาแจก
มาแจกกระสุน
มาแจกมาโดนนะมาโดน
<laughs> นี่ครับน้องเฮงครับผมรองเท้าที่เขาเตรียมมาคือ
เอาฟอกไฟ
อัลฟาไฟนะครับผมตลกมากนะครับผมคือเอารองเท้าสปีดมาวิ่งใน
เดี๋ยวบินเดี๋ยวบิน
ตั้งใจจะวิ่งยิงในเพจเท่าไหร่ครับ
เพจเพจหกร้อย
<laughs> นี่คนเก็บตังค์ครับคนเก็บตังค์นะครับผมเด็กอ้วนเขาเด็กอ้วน
เห็นแล้วยิก
เดี๋ยวยิก <laughs> นี่นะครับเริ่มใส่เสื้อกันแล้วนะครับผมอ่าแน่จริงอย่าใส่เสื้อไปดิ <laughs> นี่นะครับ บรรยากาศนะครับผม <laughs> ต่อรอบหนึ่งเสร็จนะครับผม อ่า
กูเจอแต่เจอแต่น้องเขายิงกูกระเด็นตลอดเลยเฮีย ไปต่อแล้วต่อแล้ว แล้วผมเจอเจอแต่พี่อ่ะ
และนี่ก็คือกฎการ ใช้สนามนะครับนะฮะเป็นพื้นฐานนะครับน้องๆต้องรู้ก่อนเสมอนะครับอ่ะเราเข้าไปดูสนามกันนะครับรีวิวสนามกันนะครับผม โอ้ กว้างแบบ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่พวกเราเล่นกันเลยนะครับคืออันนี้คือแบบ สุดยอดมากนะครับผม โอ้ โอ้ย เฮ้ยโอ้โห เจ๋งอ่ะ นะครับมีรถมีซากรถด้วยซากรถมาดูซากรถกันนะครับได้ฟีลลิ่งนะใครใส่กางเกงแบบดีๆมานี่คือปีนมุดได้ครบเลยนะ มีปืนยิงอ๋อปีนขึ้นไปยิงข้างบนด้วยนะครับผม เฮ้ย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  เดี๋ยวนี้คือมันแหลมมากนะเอ้ยไปทางนี้ดีกว่า เชดเคนะครับผมด้านบนเป็นไงครับ โอ้ด้านบนมันก็ มีสิทธิ์เป็นเป้านิ่งนะผมว่าอันเนี้ยเป็นที่ขึ้นของกรรมการเดี๋ยวผมอาจจะขึ้นไปถ่ายคลิปตอนที่น้องๆเล่นกันนะครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับมันกว้างแบบ พอๆกับสนามบาสเลยนะฮะเผลอๆอาจจะใหญ่กว่าเอ้าดูแอดมินพี่หกครับปีนขึ้นไปข้างบนแล้ว <laughs> จริงๆเห็นแต่หัวเราก็ยิงนะครับนั่นน้องเฮงหัวชนครับ <laughs> นี่ครับ โอเคนะ เฮ้ยโอ้โห ผมอาจจะเดินงงหน่อยนะตื่นเต้นมากนะครับ รถพังรถพัง โอ้โห มีรอยเท้าปีนกระจกด้วยนะใครแม่งฟิตขนาดนี้วะ <laughs> เป็นอะไรอ่ะ กล่องลังปะ อุ๊ยเจ็บ <laughs> แข็งครับแข็งแข็งอยู่มีบ้านเด็กน้อยด้วยเห็นไหม เอ๊ะอันนี้ไม่ใช่ที่กรรมการขึ้นไปเหรอมันเป็นกระจกอ่ะไม่ใช่ว่ะ เอาไว้กันกระแทกโดนเสาอะไรพังมั่งอะไรอย่างเงี้ยยางถังนะครับครบแล้วกรรมการอยู่ไหนอ่ะอยู่กระจกนู้นแน่เลยนะ อืม ส่วนใหญ่เป็นไม้เอ๊ะอะไรอ่ะ ไม่รู้แฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ครับเป็นอะไรเนาะมันก็ อารมณ์แบบ safe ได้เข้าที่ safe อ่ะเนาะ นะครับโอ้สนามใหญ่มากที่นี่ เซียรังสิตนะครับผม โอเคเราจะไปดูกันนะครับว่าตอนเล่นกันจะเป็นอย่างไรนะฮะ
มือถือด้วยว่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่ข้างบนแล้วครับกับพี่โน้ตนะครับอันนี้คือหน้าตาของทีมแรกนะครับผม
ฮัลโหล
มีบอมมีหกมีบอสแล้วก็เฮงนะครับผม
ทีมความหวังนะครับ
อ่าทีมต่อไปทีมต่อไป
นี่น่าจะใช้งานได้ประมาณสองคน
นี่นายสนามนะครับผมทีมต่อไปจะอยู่ตรงนู้นนะครับ เราไม่เห็นทีมนั้นนะครับตอน่นี้
อามีเอิร์ธครับมีเท่าที่เห็นนะครับมีเอิร์ธมีเบ้งนะครับมีวิวแล้วก็มีน้องม่อนนะครับสี่คน
น้องม่อนอยู่ทีมนู้นเนาะเห็นไหมครับเดี๋ยวผมซูมให้นะครับผมกี้ผมเห็นวิธีซูมอยู่เขาปิดไฟครึ่งหนึ่งแล้วนะ
อันนี้เราปิดไฟให้ ปิดไฟแล้วครับเราจะได้
อ่าไอเอิร์ธนะครับ
คนนะครับวาง
เบ้งเป็นหัวสีฟ้านะครับผม
ดูดูลายให้พอ
เดี๋ยวนะไกลเกินอ่ะ เรากลับมาฝั่งนี้ก่อนกันนะครับ ใกล้เริ่มแล้วนะครับผมฮะเรามาตามติดชีวิตพวกเขากันนะครับ
เริ่มเกมภายในสาม สองหนึ่งเริ่มเกมครับมาเลยครับเร็วครับมาครับเริ่มเกมแล้วครับมาเลยครับมาเลยครับมาเร็วมาเลย
อย่างไวเลยครับอย่างไวเลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับมาเลยครับมาเลยครับเริ่มเกมแล้วครับมาเลยครับ โอ้ยยกมือครับอ้าวโอ้ยยกมือครับโอ้ยยกมือเรียกเพื่อนมาช่วยครับเรียกเพื่อนมาช่วยครับ เรียกเพื่อนมาช่วยครับ
อะไรวะโดนยิงคนแรกเหรอ
เรียกเพื่อนมาช่วยครับ ระวังครับระวังครับใกล้ๆที่ตัวครับ
ไอ้ยี่โดนยิง
ใกล้ๆขอที่ตัวนะครับใกล้ๆขอที่ตัวครับดูด้วยครับ โอ้ยโอ้ยขอบคุณครับโอ้โหแรงกันครับแรงกัน
โดนมันยิง ไอ้บอกโดนมันยิงจ่อเลย
โอ้ใช่ครับโอ้ย เร็วครับแต่ผนังเราเลยครับเร็วครับเร็วครับแต่ผนังของสนามนี่เร็วมากเร็วครับเร็วครับเร็วครับแต่เดี๋ยวพื้นที่ครับ แต่ที่ของสนามนะครับแต่ที่ของสนามนะครับแล้วก็ออกมาสู้ต่อครับเอาด้านหลังโดนครับด้านหลังโดนโอ้โหเร็วครับเร็วครับเร็ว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 ต้องรีบมาเติมครับต้องรีบมาเติมครับต้องรีบมาเติมครับต้องรีบมาเติมเพื่อนครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
บอสน้องบอสครับน้องบอส น้องบอสครับน้องบอส
ต้องรีบมาเติมเพื่อนนะครับอ่าแล้วครับโอ้โหโอ้โห โอ้โดนครับโดนครับโอ้ยกว่าสามโอ้โหแบบนี้บอกรีบร้อนไปไหนโดนแล้วยกมือนะครับโดนแล้วยกมือนะครับโดนครับโอ้ย
เละเละเละ
โดนแล้วยกมือนะครับโดนแล้วยกมือครับโดนแล้วยกมือครับ
เละเละครับเละ
อ๋อโดนแล้วยกมือนะครับ
ดูดูท่ายิงแต่ละคน
โดนแล้วยกมือนะครับโดนแล้วยกมือครับ อย่าชูมือในศีรษะครับอย่าชูมือในศีรษะครับ ต้องโยกตัวยิงครับต้องโยกตัวยิงครับ อย่าโยกต้องโยกตัวยิงครับอย่าชูเหนือศีรษะครับเดี๋ยวเพื่อนนี้ครับเอาเพื่อนครับโดนนะครับปีกซ้ายโดนปีกซ้ายโดนไปแล้วครับ ค่อยมาเพิ่มครับค่อยมาเพิ่มครับค่อยมาเติมเพื่อนครับวางแผนดีๆครับวางแผนดีๆค่อยมาครับโอ้โห โอ้โดนครับเพื่อนโดนครับจับปากเลยยกโดนยกมือครับโดนยกมือ โดนยกมือครับมาเลยครับครับซ้ายไปนี่ครับซ้ายไปนี่
น้องม่อนนะ
ซ้ายไปนี่ครับอย่าชูมือเหนือศีรษะครับไม่ได้นะครับอย่าชูมือเหนือศีรษะครับห้ามครับห้ามครับต้องอยู่ในระดับสายตาเท่านั้นนะครับ ต้องฝึกด้วยนะครับต้องฝึกตัวเองด้วยครับอ่าด้านหลังโดนครับโดนแล้วครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับซ้ายไปตรงนี้ครับซ้ายไปตรงนี้ โอ้ยแรงกันที่บอกได้ไหมได้ไหม ได้ไหมโอ้ยังเหลือครับซ้ายเกิดยังเหลือครับซ้ายเกิดยังมีเวลาอยู่ ซ้ายเกิดยังมีเวลาอยู่ครับซ้ายเกิดยังมีเวลาอยู่ครับเดี๋ยวครับมีเปลี่ยนได้เปลี่ยนนะครับ
รอบ นี้เล่นกันเต็มพื้นที่เลยนะครับผมเพราะว่า คนเราเริ่มเยอะนะครับอ่านี่คือฝั่งนี้นะครับผม
ทั้งสองฝั่งครับก่อนนะครับทั้งสองฝั่งครับ
นะฮะ ดูครับ
เราเล่น
เปิดทั้งสองฝั่งแล้วนะครับเมื่อกี้เปิดแค่ครึ่งเดียวนะครับผม ไม่ได้พาดูฝั่งนี้เลยนะครับเดี๋ยว พาดูฝั่งนี้สักรอบหนึ่งนะครับผมนี่ครับฝั่งนี้ครับ อ่า ครับใหญ่มากนะครับผมพอมาดูมุมด้านบนนี้รู้สึกได้ว่ายิ่งใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับ ไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
สองหนึ่งเริ่มเกมครับมานะครับ
เริ่มแล้วนะครับ
เกมเริ่มแล้วครับเดี๋ยวครับแบ่งฝั่งให้เท่ากันครับแบ่งฝั่งให้เท่ากันครับเป็นทั้งสองฝั่งครับนะ ค่อยๆมาครับค่อยๆมาครับ โดนยิงแล้วยกมือครับโดนยิงแล้วยกมือ ค่อยๆมาครับค่อยๆมาครับสายเกิดยังมีสามนาทีครับสายเกิดสามนาที เข้าได้ทุกพื้นที่นะครับเข้าได้ทุกพื้นที่นะครับจำเพื่อนตัวเองให้ได้นะครับรอครับใกล้ๆเขาด้วยโอ้แรงครับออกคู่ครับออกคู่ครับแลกกันครับออกคู่ครับ แต่ขณะนี้เรามาสู้ต่อครับ แลกกันออกคู่นะครับแลกกันออกคู่นะครับ โดนยิงแล้วยกมือครับแล้วออกมาสู้ต่อครับโดนยิงแล้วยกมือออกมาสู้ต่อครับ มีแล้วสายเกิดให้อยู่ครับสายเกิดจะมีอะไรอยู่ทำเพื่อดีๆครับทำเพื่อดีๆโอ้โหระวังครับระวังครับไกลๆผมไป เอาเพื่อนโดนนะครับโอ้โหแม่นด้วยว้า ว้าจะได้ครับค่อยๆมาครับค่อยๆมาเติมครับค่อยๆมาเติมโดนยิงแล้วยกมือแต่แล้วออกมาสู้ต่อครับโอ้โหสีส้มบุกไป เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับค่อยๆมาครับค่อยๆมา ดูเพื่อนเลยครับดูเพื่อนเลยครับโอ้โหทำไมกันดีครับ เอาเพื่อนโดนครับสีท้ายโดนครับโอ้โหเรียกว่าแปลกเคลียร์ไวจริงครับสีส้มโอ้โห ต้องแบ่งคนแล้วนะเราแบ่งแล้วอ้าวด้านหลังโดนครับด้านหลังโดน สีส้มนะครับโอ้โหสีส้มบุกไวมากครับ เดี๋ยวครับเราออกมาสู้ต่อครับออกมาสู้ต่อ ไกลๆขอที่ตัวนะครับไกลๆขอที่ตัวนะครับอ้าวเพื่อนโดนครับเพื่อนโดนเดี๋ยวครับแนวหลังออกมาสู้ต่อครับอ่ะโดนครับสีส้มโดนสอง เอ็มได้ไหมโอ้ได้ไหมได้ไหม โดนครับโอ้โหต้องปรับเลย ว่าค่อยๆมาครับค่อยๆมาครับค่อยๆมาครับ อ่าค่อยๆมาครับหลังโดนครับแต่ครับซ้ายเกิดยังมีครับซ้ายเกิดยังมี ซ้ายเกิดยังมีครับซ้ายเกิดยังมี ด้านหลังโดนครับด้านหลังโดนด้านหลังโดนครับด้านหลังโดน ซ้ายเกิดยังมีครับซ้ายเกิดยังมีครับเอาในห้องโดนครับในห้องโดนตรงกลางโดนครับตรงกลางโดน โอ้โหโอ้โหพี่บอมโดนครับ โอ้โหเลยครับเลยครับ
นี่นะครับผม <laughs> หยุดปิดร้านกันมาเพื่อเล่น BB Gun เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ น้องๆคนไหนสนใจอยากเล่นก็ลอง มาเล่นกันดูนะครับผมสนุกกว่าที่คิดนะครับ ได้ออกแรงด้วยนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
มันไม่ดันออกมา